สวัสดีครับพี่น้องท้องถิ่นดินอีสานครับ กลับมาพบพ้อกันในช่องคนเลี้ยงวัว Official อีก อีกเทื่อนึงครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับสำหรับ คนที่สนใจอยากเลี้ยงกวางมือใหม่ครับพี่น้อง ที่เห็นคลิปนะครับเห็น กระแสสัตว์เศรษฐกิจใหม่นะครับที่กำลังมาแรงในตอนนี้นั่นก็คือการเลี้ยงกวางรูซ่าครับพี่น้อง โดยเฉพาะในพื้นที่อีสานนะครับ ได้กำลังได้รับความนิยมครับพี่น้องสำหรับการเลี้ยงกวางรูซ่านะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับพี่น้องที่สนใจถามกันเข้ามาหลายเลยนะครับทั้งทาง คอมเมนต์และก็โทรมานะครับไลน์มาก็หลายนะครับว่า สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากเลี้ยงใหม่นี้ต้อง เริ่มต้นจั่งใดนะครับ ต้องเตรียมอิหยังแหน่นะครับสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงกวางนะครับพี่น้อง นะครับอันดับแรกเลยก็คือเริ่มจากการศึกษาหาความรู้ก่อนครับนะครับ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกวาง นะครับโดยอาจจะเบิ่งจากนะครับคลิป YouTube นะครับที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ พี่น้องลองไล่เบิ่งย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่กันแล้วกันนะครับคันถูกใจนะครับ แล้วก็เพื่อให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับเบิ่งย้อนหลังได้เลยนะครับบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดคอก การให้อาหารนะครับการให้น้ำ และก็ การดูแลกวางโดยทั่วไปนะครับลักษณะโดยทั่วไปของกวางสามารถเบิ่งย้อนหลัง นะครับได้เลยนะครับ ฟรีนะครับพี่น้องบ่มีค่าใช้จ่ายจั่งใดอิหยังเพิ่มเลยนะครับแล้วก็ผู้ใดที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีพี่น้องสามารถ ทักเข้ามาแล้วก็ติดต่อนัดนะครับเข้าเบิ่ง ตัวจริงได้ นะครับ ที่ฟาร์มเลยนะครับจะได้เห็นของจริงและก็เอาไปเฮ็ดในฟาร์มของท่านได้เลยนะครับ หลังจากศึกษาความรู้นะครับพี่น้อง step ที่สองก็คือ นะครับหาแหล่งพันธุ์ครับนะครับการจะเลี้ยงกวางรูซ่านะครับ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การเลี้ยงของเราว่าต้องการเลี้ยงเพื่ออิหยังนะครับบ่ว่าจะเป็นเพื่อ อ่าอนุรักษ์ท่องเที่ยวนะครับเนี่ย อาจจะมีร้านคาเฟ่นะครับอาจจะเฮ็ดรีสอร์ทนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือการเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์และก็ท่องเที่ยวนะครับพี่น้อง อันที่สองนะครับ ก็คือการเลี้ยงเพื่อ อ่าขายเนื้อนะครับพี่น้อง นะครับ การเลี้ยงเพื่อขายเนื้อก็จะเน้นที่เอาพันธุ์นะครับทั่วไปไปผสมกับกวางม้าเพื่อให้มีลักษณะโตโค้งและก็เนื้อที่ใหญ่เขาที่ใหญ่นะครับ และการที่สามก็คือการเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเขากวางอ่อนนะครับนี่อันนั้นก็จะเน้นไปที่ตัวผู้นะครับเพราะว่าตัวแม่บ่มีเขา จะเน้นไปที่ตัวผู้นะครับอันนั้นก็จะเน้นที่ผสมข้ามสายพันธุ์คือกันนะครับเพื่อให้มีเขาที่ ใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักหลายนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์การเลี้ยงกวางนะครับ ขึ้นอยู่กับเฮาว่าจะเน้นไปที่ทางใดนะครับ สำหรับคอกของผมอยู่นี่นะครับ เน้นไปเพื่อจำหน่ายพันธุ์และก็เลี้ยงอนุรักษ์เพื่อความสวยงามทั่วไปนะครับ ก็เน้นที่เป็นกวางรูซ่าแท้นะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นในกล่องนะครับ จะเป็นกวางรูซ่าแท้นะครับ จากศูนย์วิจัยเลยนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เหมือนที่เห็นในกล่องเลยนะครับ พวกนี้จะเป็นรูซ่าแท้เลยนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ซูมให้เห็นชัดๆอีกรอบนึงครับเนี่ยอายุประมาณสองปีขึ้นนะครับ เป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ผสมกันเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง เพราะว่าเฮาปล่อยนะครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงเรียบร้อยนะครับ อยู่นี่มีพ่อพันธุ์ทั้งหมดสามโตนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่สิบสองโตนะครับนี่มีพ่อพันธุ์อยู่ในหันสามโตนะครับ เป็นตัวแม่ทั้งหมดเก้าโตครับนะครับ บางคนเอาไปโชคดีก็อาจจะได้ตัวม่านท้องแก่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นม่านกวางท้องสาวครับพี่น้องนะครับ ค่อนข้างที่จะเบิ่งยากว่าท้องหรือว่าท้องนะครับ แต่ว่ากวางเนี่ยโอกาสติดสูงนะครับ บางคนซื้อไปก็ไปออกลูกนะครับ อยู่คอกหลังจากเอาไปจักอาทิตย์หรือเดือนเนี่ยครับก็บางคนก็โชคดีก็ได้ลูกเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากเลือกสายพันธุ์เรียบร้อยนะครับ พี่น้องก็เตรียมคอกนะครับ เตรียมคอกนะครับ คอกกวางจุดเน้นก็คือตะข่ายสูงนะครับ อย่างน้อย หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง เมตรนะครับ ห้ามน้อยก็นั่นเด้อครับพี่น้องนะครับ ต้อง หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง เมตร บ่ซั้นนี่เวลากวางตื่นตกใจหรือเวลาเราต้องจับกวางเนี่ยครับ มันจะสามารถกระโดดสูงได้ถึง สอง เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำคอกนี่มีความสำคัญมากนะครับ นะครับ โรงเรือนก็จะเป็นคอกนะครับ สำหรับแล่นเล่นนะครับ สำหรับกินอาหาร แล้วก็จะมีโรงพักนะครับ โรงพักนะครับ สำหรับบังแดดบังฝนนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ อ่า ใส่พื้นที่อย่างให้กระชับนะครับ แล้วก็ประหยัดที่สุดข้างในก็จะเป็นคอกจัดการกวางนะครับ สำหรับเวลาเราจะจับหรือจะเคลื่อนย้ายนะครับ ส่วนทางนอกนี่ก็จะเป็นเนี่ยครับ แหล่งน้ำก็เป็นน้ำ น้ำบาดาลทั่วไปนะครับ นี่พี่น้องเปิดไว้ก็เป็นอาทิตย์ค่อยได้เติมนะครับ แล้วก็เป็นห้างอาหารกวางนะครับ นี่เวลาเราเอาอาหารนะครับ บ่ว่าจะเป็นกากมัน บ่ว่าจะเป็นหญ้าบดมาให้นะครับ เราก็ใส่ล้อรถตัวนี้ไว้เลยนะครับ ส่วนใบไม้ก็เอาวางไว้เทิงฮ้านนะครับ ให้เพิ่นกินนะครับ อันนี้คือการจัดการกวางนะครับ ส่วนโรคภัยนะครับ เฉพาะของกวางนี่บ่มีนะครับพี่น้อง กวางเป็นสัตว์ที่ทนโรคสูงมากนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายครับนี่ ใช้พื้นที่น้อยในการเลี้ยงนะครับ เหมือนพื้นที่ของผมนี่ อ่า สิบห้าคูณสิบห้านะครับ มุมละสิบห้าเมตรนะครับ เป็น อ่า สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสประมาณฝั่งละสิบห้าเมตรนะครับ ก็ได้สามารถเลี้ยงกวางได้เป็นซาวโตได้สบายๆนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ หรือว่าผู้ใดมีพื้นที่หลายกว่านี้นะครับ อาจจะขยายพื้นที่ กว่านี้ก็ได้นะครับ ขยายพื้นที่หลายกว่านี้ก็ได้ นะครับ อาจจะมีต้นไม้ มีป่าให้นี่เพิ่นยังมักเลยครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้อธิบายการเลี้ยงกวางนะครับ โดยรวมไว้ประมาณนี้นะครับ พี่น้องสามารถศึกษาย้อนหลังในคลิป ก่อนหน้าได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดการเลี้ยงกวางต่างๆนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำแน่กันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ